สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาหาถ่าย มาธุระละค่ะ ทีนี้มาเห็นควาย ควายพาเข้าคอกค่ำๆ พุ้นเด้ กำลังแสงวังๆ มาพุ้น แสงวิ่งมาพุ้นเด้ ตามีแสงพร้อมพุ้นเด้ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ มันมืดแล้วพุ้นเด้ ค่ำๆ มืดๆ แล้ว คือมาค่ำแท้ คือมาค่ำแท้ควายหั่น คือมาค่ำแท้
ลงน้ำ
ลงน้ำ
เออ บ่ได้ลงไป
ผู้ใดเฮาบ่เห็นเลย มันค่ำละ บ่ไปส่องไฟก่อน โอ้ มีส่องไฟ ลงน้ำมันบ่ขึ้น มันก็เลยค่ำติ โอ้ ผู้ใดเห็นพ่อขมุมขมุมมันล่ะ ขึ้นช้าว่าซั่น มาแต่ 5 โมงพุ้น โอ้ มาแต่ 5 โมง บ่ทันควาย ฮะ เป็นชั่วโมงติ เดี๋ยวไปเอา มาค่ำขนาดติ เพื่อสิขึ้นจากหนองทอยเนาะ มาค่ำ เพื่อสิลุยจากหนองทอยเป็นชั่วโมงพุ้นได้พุ้นเด้ โอ้ มีแสงพร้อมพุ้นเด้ พุ้นเด้ โอ้ คือเบ่งแท้ คือมีโตมันเบ่งแท้ แต่ตัวเบ่งเบ่ง แต่ตัวอ้วนอ้วน อันนี้ถ่ายยามมื้อแลง ควายมันนานขึ้นเนาะ ควายมันนานขึ้น มันนานขึ้นจากน้ำนะ จนมืดติ จนมืด เขาแล่งเขาคอกจนมืด อ้าว มาแล้ว มาแล้ว มืดขนาดเลย เขาคอก เขาคอกค่ำเลย ผู้ดี มาแล้วพวก เขาคอกค่ำขนาดเลย เพื่อสิขึ้นจากน้ำเห็นเนาะ เพื่อสิขึ้นจากน้ำ จบแล้ว ถึงคอกแล้ว ก็ให้ชมแค่นี้นะคะ มืดเหลือเกินนะคะ ค่ำแล้วค่ะพอดี มืดตึ๊บเลยค่ะ ท้องฟ้า มืดค่ำแลงแล้วพอดี ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ